ถ้ามันเติมเยอะเราก็เอาเติมน้ำมันเยอะๆเราก็ของออกไง เราให้มันเทส
แหมรถมีอาการนิดหน่อยครับ60 ฟุตอยู่ที่ 1.6 ครับจบเวลาอยู่ที่ 7086 ครับ
รถ ประกวดตัดสินไม่เกิน 4 ทุ่มครึ่งนะครับ
เจสวัสดีครับ หาที่เสียบเลยเจ๊
ละเล่นก่อน
มันอ่ะต้อง แต่ว่า ก็เท่ากันหัวแบกลูกจะมาแบกลูก ใช่ไหมล่ะ
ต้องน่ารักไว้ก่อนใช่ไหม ช้านิดนึงครับเพราะว่าตัวขี่มีน้อยครับตอนนี้ก็รันแรกก็เป็นเอลซ่าขี่นะครับในคันที่สองนะครับ ก็เป็นทีมงาน จังนะจ๊ะ ไม่ต้องเซ็นเซอร์นะจังนะจ๊ะ ทีมงานจังโคราชครับ
ถ้าเรา เป็นลูกเรียกเนี่ย ลูกดี
ยังพี่ไม่เรียกมาเพราะยังไม่ได้วาง
น้ำ ออฟฟิศครับ
คู่ลีดนะครับ มีคนเฝ้ารถแล้วก็เข้าออฟฟิศด้วยนะครับ
คู่เชงถ้ากับว่าคู่เชงมีสองคู่ เรียกเข้าออฟฟิศเลยครับ เข้าออฟฟิศนะครับเพื่อคุยกติกานะครับ
พร้อมแล้วก็เดินมาหาเอ็มโปรเจกต์ดีนะครับ
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวจะเข้าไปออฟฟิศครับ
ครับผม
คุยแล้ววางเงินประกบวางเงินกัน
ครับ ทั้งคู่เลยนะครับสำหรับคู่เชงลีดนะครับมาหาช่างเอ็มโปรเจกต์ดีนะครับอยู่ตรงเขียวกับลีดขาวใครจะเป็น number one ในคืนนี้กับคู่เชงครับ
ต้องมีเลยเพราะต้องมีจอดบ้านเนี่ยรถสองกับรถเจ็ด
เนี่ย ต้องลงมา
ใน125ลงมาจากกระช่างครับเป็นทีมงานบอลโคราชครับ
คือถ้าเงินก้อนอ่ะคนละ150,000เมีย
ดูซิว่าแชร์เดียวติดเปล่า
อันนี้เหมาเลย
กูจ่ายเลย
เสียบปลั๊กให้ครบ
กูไม่เอาจะเอาเดือนละ
ทีเดียวไงเหมา
ได้ทีเดียว
มาในทรงใน125ครับ
ไม่เอา
ส้มดำล้อส้ม
300,000นับจ่ายเลยคนละ150,000
พร้อมแล้วคันสตาร์ททำงาน โอ้โหเหี้ยฟิตจัดเลย ฟิตจัดเลย
50,000 สองคนบอล
หนึ่งทีผ่านไป สองทีติดไว้เฮ้ย ถือว่าแจ๋ว สำหรับทีมงานบอลโคราช น็อตนอนน้อยดูแลคันเร่งครับ ในรุ่นหลักเดิม พี่เลี้ยงบอกเปิดเต็มที่ ยางเส้นละพันไม่เสียดาย ยังไงต้องให้ได้แชมป์วันนี้ คันเร่งใส บอลโคราช แท็กซี่ประเทศไทยครับ 600ต่อ น็อตนอนน้อย พร้อมแล้วเข้าไปครับสองดวงนิ่งๆ โอ้โห บอกแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ125 เองครับ นี่โดนสูงครับ โอ้ แม่เจ้า <laughs> ว่า พอสูตรครับ BDY ครับ ดีโนนสูงเอลซ่าควบคุมบังเหียนครับ รถสวยเสียงใสครับมาในรูปโฉม 125X ต่อเกียร์2ได้ดีครับ60 ฟุตอยู่ที่ 1.592 ครับเวลาปลายเส้น 6 9 5 6 เอาเรื่อง เอาแล้วอีแม่เจ้า ว้า ใช่เหรอ เวลาดีกว่านี้เหรอเอาแล้ว ช่างกรบอกว่าไม่เป็นไรพี่ สู้ใจขาดมาแล้ว มาถึงเก้งสปีดแล้วรายการนี้ผมสู้ใจขาดเลย กับทีมงานกรสีคิ้วครับ แม่งดังเหมือนคาร์ดจะกระเด็นออกมาเลย เอาเป็นไงเป็นกันครับกรสีคิ้วครับ เฮ้ย เดินคันเร่งนวลๆว่ะเฮ้ย60 ฟุตไม่ดีเท่าไหร่ท้ายแรงบอ7408ครับ ท้ายยังไม่แรง
เอาละครับ คู่เชงตกลงกติกากันหมดแล้วนะครับวางเงินกันแล้วนะครับลีดไปกลับนะครับวงในฝั่งละ 50,000 นะครับไปกลับ 100,000 KR ตอนนี้ไปกลับฝั่งละ 40,000 นะครับ ตอนนี้ไปกลับอยู่ KR คร่าวๆวางเงินแล้ว 60,000 นะครับ ส่วน ลีด